สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องเล่าสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยข้อคิดที่ลึกซึ้ง ที่สามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตของเราได้ เรื่องนี้มีชื่อว่า ต้นไม้และลมพายุ เป็นเรื่องที่สะท้อนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการปรับตัวเมื่อเผชิญกับความท้าทายในชีวิต ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยครับ มีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เติบโตอยู่กลางทุ่งหญ้า มันยืนต้นอย่างสง่างาม ใบไม้สีเขียวเข้มและลำต้นที่แข็งแรงแผ่กิ่งก้านออกไปอย่างกว้างขวาง มันเคยผ่านฤดูกาลหลายต่อหลายฤดู เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นและลับขอบฟ้ามาหลายครั้ง วันหนึ่งลมพายุก็พัดเข้ามา ลมพัดแรงจนใบไม้ของต้นไม้สั่นไหว และกิ่งก้านสะบัดไปมา ต้นไม้รู้สึกถึงความท้าทายที่เข้ามาอย่างรุนแรง แต่แทนที่จะต่อต้าน ต้นไม้กลับเลือกที่จะปรับตัว มันยอมปล่อยให้ลมพัดผ่านกิ่ง และใบของมันไปอย่างไม่ต้านทาน กิ่งก้านของมันโน้มไปตามแรงลมแต่ไม่เคยแตกหัก ต้นไม้รู้ดีว่ามันมีรากที่ฝังลึกลงไปในดิน ซึ่งทำให้มันยืนหยัดอยู่ได้ ลมพายุอาจจะพัดผ่านมาและสร้างความรุนแรงให้กับกิ่งและใบของมัน แต่ลมพายุนั้นไม่สามารถทำลายความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ใต้ดินได้เลย หลังจากลมพายุสงบลง ต้นไม้ก็กลับมายืนอย่างสง่างามอีกครั้ง ราวกับว่ามันไม่เคยถูกลมพายุพัดผ่านเลยแม้แต่น้อย เรื่องนี้สอนเราได้ว่า ชีวิตของเราก็เหมือนกับต้นไม้ที่ต้องเผชิญกับลมพายุ ความท้าทายหรืออุปสรรคที่เข้ามา บางครั้งมันอาจจะทำให้เรารู้สึกอ่อนแอ หรือคิดว่ามันเกินจะรับไหว แต่หากเรามีรากที่มั่นคง หมายถึงจิตใจที่แข็งแกร่งและความเชื่อมั่นในตัวเอง เราก็จะสามารถยืนหยัดได้เสมอ แม้ว่าโลกภายนอกจะเต็มไปด้วยความวุ่นวาย การที่ต้นไม้ยอมให้กิ่งของมันโค้งไปตามแรงลม แสดงถึงความยืดหยุ่นในชีวิต เราไม่จำเป็นต้องต่อต้านหรือยืนแข็งกระด้างเสมอไป บางครั้งการปรับตัว ปล่อยให้ปัญหาผ่านไปบ้าง ก็เป็นทางออกที่ดีที่สุด เพราะสุดท้ายลมพายุก็จะสงบ และเราจะกลับมายืนได้อย่างมั่นคงอีกครั้ง ดังนั้น ถ้าคุณกำลังเผชิญกับลมพายุในชีวิตตอนนี้ จงจำไว้ว่าคุณคือคนที่แข็งแกร่ง และคุณมีรากที่ฝังลึก ไม่มีอะไรสามารถทำลายคุณได้ง่ายๆ เพียงแค่คุณรู้จักที่จะยืดหยุ่น และให้เวลาช่วยเยียวยา ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวในวันนี้ครับ ถ้าคุณชอบหรือคิดว่าเรื่องนี้สามารถช่วยให้คุณมองชีวิตในมุมใหม่ได้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อฟังเรื่องเล่าดีๆ แบบนี้อีกนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ